สำหรับการเจริญพระธรรมฐานความสมอกัการที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าก็าเราเข้าใจไปแล้วผลขอการปฏิบัติก็มีผลใ่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระธรรมทานมีเม,มื่อไสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเวลาหลักการภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยองค์สมเด็จตั้สมาสัะพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จเข้าบรมสูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรรคผล แล้วก็ยังไม่ปรากฏ่าในสถานที่ใดที่ท่านทัที่รับฟังแต่คำสอนองค์สมเด็จพระจอมใจแล้วก็ไปคมักขมันเร่งการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะพระองค์สมเด็จพระธรมรมสามิตที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นฟังเทศเจา้จาพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นคิดก็ใส่กิเลสเป็นสมุทเทตบาหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จตัดสมาสมเธจเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องหลับไปใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วให้าอารมณ์นี้ไปพิจรา,ารณาใส้่วนโดยตามสปกติในชาอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิมเลสสมุเทเทสัหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ าการพูดเรื่องรูปเสียงริร่นเราจคยสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้คกอรูปมันดูตัวอย่างที่สันเด็ยวนว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพาหิยะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วทรงทำจิตเชยงสักต่เห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านนี้รายว่าพระไัยยะสร็จอาราคผลพร้อมไปะุจตรีสมวิทายานท่านสมฤตยังไงถ้ามีอุปว่ากำลังใจของพระไัยยะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ท่านี ara, ้ก็เพ่าวตามที่ตำันดว่าัาญาเธอเห็นรูปแล้วจึงทำความรู้สึกเกี่าวับคว่ากินก็ามหมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่านัตตนี่เป็นตัวสุดท้ายรูปเป็นอนิจจัง หานะความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังสภาวะของรูปมีมการทรงตัวและรูปเป็นอนาาัตามีการสลายตัวเป็นที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัจจนาญาณืนะ่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พาไิคิด ว่าที่องค์สมเด็จเจ้าสมมาสมุทธเจ้ากล่าวว่ารูปแปรน,นิจังฟังแล้วต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันแปรน,นิจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครามให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายขอาคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมาเก็ดทิศอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนไปรือว่าทุกๆุขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนลึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่ยวยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้เพราะมันยังเล็กมีกำลังไม่พอ นื้อต่อมาภายในไม่ช้าเดล็กคนนั้นคิดความได้คิดไายได้จุดนี้เราก็จะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตตนนั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูดเคยช่วยเหลือตัวเองคิดความคิดไา้ไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน,น้อยจิ่ราตั้งถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอน,นมีควันเทียงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมันได้ยังไงถ้าอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เพียงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้ว ความเชื่อมันก็เกิดความสุดสมไหลเข้ามาทีละน,น้อยดัน,น้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามาที่ความ่องใจของร่างกายชย่อยๆจะหลายตัวไปมีแต่วความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไหรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเต้าหมองปลายกดทัดนจทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างามอายุย่ากวัยสี่สิบห้าสิบดูไม่ได้แล้วลายจป็งคนไม่มีราคาที่เราเย็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใด,ค,ดคือมันตายตัวนี้เราพิจะนากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นนิปพินนายานในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูป ยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนาอยากจะได้เอาเข้ามาเป็นคู่เรองในรูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะตามขนาดไหนก็ตามจะเฉียมจะโทรงทนาดก็ตามเราก็ไม่เคยคิดถึง ิดถึงว่าโลกเรามันดีอยู่เสมอในคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดีความเสื่อมความโทมมมีเป็นปกติตามมีเห็นโลกโลกเราก็สามารถเห็นได้รูปของคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิต มันใหม่แล้วเก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เหินได้หูเคยได้ยินเสียงก็พูดในตอนนี้เส,สมอที่ความเปลี่ยนแปลงของโกูกการสลายตัวของโกูกเป็นอันว่าตาก็ตารดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะใจมันชั่ว ใจมันไม่ยอมรับรับถือความเป็นจริงถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนที่เป็นได้คุยปััสนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้คิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถาน เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุมองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุที่ไหนบ้างที่มันมีสภาพเพียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติ บางทีท่านนันหลายที่เห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรินดินดามีสภาพเพียงเพาความสดใสมันปรากฏมันเป็นธาตุที่มีความเข้่มแข็งมันเที่ยงเพราะความสนใจควาสดใสของใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแข่งใสเป็นสุข,ขัญเราลองปล่อยสิ่งท่งางยเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมัน โดยไม่มีการระวังษา,าเพศที่มีสภาพแจม่มใสความแจม่มใสไม่จะลายตัวไปเข้าคนละออกมาก่อนอนมีอาเห็น่ความแจม่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและใน,นที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ แตหรมบอวันนี้เราก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันดีหรือเมื่อรูปเนี่ยที่เราบรูชาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยะึดถือมันมากเกินไปนถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยะชน์ใช้รมจิตคิดถ้ามันถูกตาที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ไดยังไง พระเจจาวารูปไม่เท like like ี่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในที่สุดรูปมันเป็นนาตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจพวกเรามันต้องเป็นนิจังคือปัญหามณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุขใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวไม่พูดจะปิดบานลีกล่าความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเรียกว่าคนลรสัตว์ที่ตายมันตายแต่กายใจมัไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรมปานิพานมันก็ไม,ม่มีนี่สภาพคนใจมันเป็นสภาพเลี่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีจะเป็นมีสภาพไปวู้จักการสลายตัวแต่ถ้าว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ของใส อารมณ์หัวใจย้า้มันขุนมมวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่ามนโนปพังขมาธรรมามนโนเสขามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเบ่อเริกฝุดสำเร็จในใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าเข้าไปขัดที่รูเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ฝึกกายเถ้ากายไปนั่งแข่งกันว่าฉันนั่งเด่นนายกว่าฉันยืนเด่นหนายกว่าฉันเดินเด่นหนายกว่า,ฉ,วา,วาฉันนอนภาวนาเด่นหนายกว่าตัวนี้ยิ่งเร็วจัดมันเป็นมานะโกติตัวถื่อตน เป็นการโอ้อวดนำออเอาปกกินเล็กเข้ามาใส่ใจที่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอคำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ของของค์สมเด็จพระสมาสมพุธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทมของเราไม่ใช่ทมเป็นเครื่องเนินช้าต้อ,อสสงใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว ต่เร็วก็ไม่เห็นนั่งเร็วนอนเร็ว,เ,รวเดินเร็วเดินเร็วแต่ว่าเร็วนั่นก็คือสารทำจิตให้ม่เกิดความเฉลหลาดให้จิตมันยอมรับนับถืขอข้ความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเป็นได้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทน,นาสัญญาสสงขานิยมยานถ้ารูปมันไม่มีสักอย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสญญสงขานิยมยานมันจะมีได้ที่ไหนเรื่องั้นเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดเลววชาที่พุทุกขาความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปมันเกิดนี่เราพูดกันในแนวฟเรีสัตว์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเราองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครจะเห็นควรจะเห็น เพื่อเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเจ้าที่มีคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจงอยู่ในคันข้ามันดานับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ไดาภายในก็ถ่ายในคันข้ามมันดาคือม,มัดลูกนี่ก็เพราะที่อาศัย ก็อเต็มไปด้วยความสกปรกมันชุ่มไปด้วยเลือดเพรานั้นมารังไข่ที่จะปลากดเกิดเป็นเด็กเขารียกบนหานะมูรติมันจะเป็นต่เลือดมี่ผิวบางๆมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่แล้วเจ้าเด็กที่เคยก็จ้นั่งบนเบาะนั้นแหละเขาเรียกว่าเบา ในบ่อนี้ก็ุ่มไปในเลือดภายในกายจึงไม่ได้เปือกตมลองนั่งคิดถึงเรื่องภาพว่ามันสะอาดถ้ามสกปรกถ้ามันสะอาดประจําเดือนของคนที่เขาเลืดอลงมามันก็ไม่ต้องล้างม,ามันต่สะเวละความจริงที่เราเรียกกันว่าประจําเดือนถ้าเขายังไม่มีคันไม่เลืดออมาไขาแ่แตกถึงเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่เรามามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสุกปรกเกินไปสําหรับร่างกายตรงนี้แต่เราถือว่าสุกปรบกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ละว่าภายในมันสุกปรบกเราลองนั่งนะถว่าไอการนั่งคุดโค่แบบนั้นมันสะดวกไหม มันสบายแล้วมันมันลำบากไม่เห็นว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะไปจะลำบากย,ยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเดียดในคันมันดาสักชั่วโม,มงไปยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <c oughs> ถ้าทนได้มันทนแบบวอาการฝืนก็เป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน มันมันนั right ่ง right ด้วยอาการส่วแล้ว right ก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในในหัวสั่นหัวคลอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เคยเคลื่อนไปเที่ยวเคลืนไปเิเคลื่อนไป,เ,นเ,นไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่จริงคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อย,อย,ย,ยมารดาจะบอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานไม่เคลื่อนเพราะมีความทุขคนทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจเขาท่านมารดาบอกคนเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอันว่าเจ้านั่น,นต้องคนทุกข์เพความเข้าใจผิดเขา่ันใหม่มันทุกข์มันตลองอยู่ในท้องชาจสุคขาใครมันทุกข์นะอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่ไมีกายแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอตัวปวดตัวเมือ่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้ยังไง ี่เมื่อคอจะคันมันดาออกามาแล้วสร้างกายที่อยู่ในคันกขมันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอ,อุน่นพอคลอดออกมาจากคันมันดากพระทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกขา่าร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบติดต้องรอ้องเด็กรลองมาหมอทำแย่บางคนชมไหมจอนเด็กคนนี้ดีเสียงออกมาร้องชาเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนี่มันแสกกายมากสำมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอต้องแย่สมัยโบราณก็่ออกมาใหม่ๆเลือดตีกายรูปอาบตามให้มันสะอาดไม่กปเลยหนาวใหญ่สมัยโบราณนี่เพราะปัจจุบันยังมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียกสมรีเขาไปห่อตัวทันที่อรักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วเราพูดกันแค่ในคันเท่านั้นชาดีเพื่อขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดจีดตั้งมันก็มีความทุกข์อย่างนั้นท่นเราจะจะแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไมหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ระเมิด ทำลายความดีให้ฉันไหลไปทรงความทั่วเขาไว้ลหลงไหลไปฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก็อารมณ์ที่เกิดขึ้นวบริกรรมมาคนเราทำอย่างคิดอย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดในวิหีสุดหรือว่าเรามีความโลภโกรธส,สันนิทักสิ่ง ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉลลายและทัพย์ทีนนั่งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขในทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขส่วนบ้างก็ราอาศัยมันแต่ว่าพร้อมมที่มันจะเราอาศัยมันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระวังการวองแหน เป็นอันว่าตายแล้วแบกทันไปไม่ได้ป่วยไข้ไม่สมบายมีอารมณ์มันทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้ถ้าเราก็คบกับความโกรธความทึงมบากท,ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตากัรและอารมณ์ขอรอนี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายก็ต้องมีคุณภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เคยจะไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์โมรนในใครเขงมันดาหาที่สุดที่ได้ นี่เป็นนั้นว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคําว่าอีจังและคำมาทุกขังในเรื่องตนมันยังไม่หมดยังไม่หมดแั่ความจริงถ้าพูดทางนี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเละได้อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญาถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็อายสัญญาความจำเนี่ยไปโอโ้อดโสบายเขากลายเป็นคนมีกิเลสน,นะฉะนั้นขอบรนดาท่านหลายจงจำไว้ว่ารูปเป็นอนีจจังหาความเที่ยงไม่ได้ไน้ล็ลูปเป็นทุกขังมันเป็นบริการทุกเราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของมคนเดงนไม่ควรจะยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราจะออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเป็นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุ มีจิตใจเกียดชีว่าสินทันหลายเรานี้เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์หาความสุกไม่ได้เมื่อจิตใจท่านหลุดลอยจะลงในการขอรูปท่านกกเป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยากละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจถอนใจออก ให้สำภาวนาและพิจเจรนาตามมติยาสายซึ่งกว่าจะได้ยินสั้นญาณบอกเวลา